เอาเราสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม อะไรก็ไม่รู้ที่เป็นรูปมังกร พ่นลำแสงนะฮะหน้าปกมัน โอเคเราจะเริ่มไปเล่นเลยอู้ไม่เหี้ย โอ้ได้ของดีฮะ เราก็จะไปสู้กันเลยของก็ได้ได้มาเรียบร้อย แต่ยังไม่จบ เราจะมาเริ่ม โอเค อืมเริ่มมาก็เปิดเลยเหรออืม เจอเจอเจอเอา เอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยนานแล้ว ทุกคนครับ ทุกคน เดี๋ยว จะต้องแบบ ต้อง ไล่ฆ่าตัวนั้นตัวนี้ซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมันเลี้ยวหลังเราก็ได้นะฮะ เบอร์เบอร์เบอร์ยิงมันเรื่อยๆนะยิงมันเรื่อยๆอือ สายฟ้าบ้างอืม โอเคจะมีตัวไหนมาเดินชนกับดักไหม อ่ะเอาไฟไปที อืม เออ โอ้อึดทนนานนะผมอึดทนนาน โอ้โคตรโหดเลยอ่ะ อืมสายฟ้าช็อตมันฮะสายฟ้าช็อต แตก แตก ยิงลำแสงใส่แล้วครับผม ไม่พอ ยิงไฟแล้วก็ น้ำแข็งใส่นี่นี่นี่เป็นไงเจอเจอเจอ อุ้ยเจ็บนะครับผมอืม แตกไปพออืม มันมีหลายตัวมากเลยคุณผู้ชม เดี๋ยว เวลา เออ อย่างนี้ก็สบายเลยสิครับผม อืม ชนะแบบเชียว โอเคนะฮะด่านต่อไป บาเลีย กันไม่ได้ครับผม ก็ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากเล่นเกมนี้ก็ไปพิมพ์เลย อือ มันเป็นเกมแบบหน้าปกมันจะเป็นมังกรไอตัวที่ผมยิงเลเซอร์อยู่ตอนนี้เนี่ย มันจะยิงลงพื้นเว้ย หน้าปกมันจะเป็นอย่างนั้น โอ้ชะตากันแกล้งพวกมึงปะล่ะอืออือ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยธนู ธนูเหรอธนูเหรอ พูดว่าได้ธนูแล้วเฟี้ยว ลุยเลย โอ้ย ยิงด้วยครับผมยิงด้วยครับผมยิงด้วยฮะ ต่อไปก็ไฟล้น เออเป็นไง เจอเจอ เย้ เป็นไงเยี่ยม โอเคด่านต่อไปครับผม นี่ อ่ายังเหลือพุ่งอยู่ฮะอืมโอ้ยบาเรียเยอะจังว่าด่านนี้ อ๋อเออแวว How the fuck เออเออเออ
แต่มันแค่ส่งกู แต่กูไม่เห็นลงกู